ครับผมมาในช่วงนี้นะครับไปที่จังหวัดเชียงรายครับเครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัดเชียงรายและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายนะครับได้ลงนามบันทึกความร่วมมือโครงการบ้านพอเพียงขับเคลื่อนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ที่อาคารเทิดพระเกียรติ 90 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือเครือข่ายองค์กรชุมชนโครงการบ้านพอเพียงภายใต้แผนการดำเนินงานโครงการสนับสนุนขบวนองค์กรชุมชนระดับจังหวัดโดยมีนายประนอมเชิมชัยภูมิเป็นประธานเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดเชียงรายและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้แทนองค์กรชุมชนก็ได้ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยครับ
สำหรับบันทึกความร่วมมือดังกล่าวนี้นะคะ จะเป็นการขับเคลื่อนงานขององค์กรชุมชนในการแก้ไขปัญหาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นแกนหลักบนพื้นฐานการสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ครอบคลุมถึงการดูแลกลุ่มผู้มีรายได้น้อย กลุ่มคนเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส กลุ่มชาติพันธุ์ หรือบุคคลบนพื้นที่สูง และคนชายขอบที่ยังคงมีปัญหาการดำรงชีวิตในด้านต่างๆ ค่ะ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้อง การส่งเสริมอาชีพ การเพิ่มรายได้ ตลอดจนประเด็นปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 โดยสนับสนุนและส่งเสริมนะคะ ความเข้มแข็งให้กับองค์กรชุมชนและท้องที่ ให้จัดการตนเอง แก้ไขปัญหาของชุมชน เกิดกระบวนการสร้างผู้นำในชุมชนด้วยตนเอง และสามารถประสานการทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรอื่นๆได้ต่อไปค่ะ